สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มีสัตว์มาแนะนำมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ก็รีวิวกันที่ริมทะเลนะครับ พร้อมกับลมเย็นๆสบาย นี่นะครับก็ มีสัตว์อยู่ทั้งหมดด้วยกัน แปดตัวนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีสัตว์ตัวไหนกันบ้าง พร้อมก็พร้อมกับรีวิวภาษาอังกฤษภาษาไทยชื่อของมันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงก็คือสุนัขนะครับ dog ก็เรียกง่ายๆว่าหมานั่นแหละครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเป็ดนั่นเองนะครับ ก็ duck duck เป็ดนะครับ เป็ดสีขาว คอยาวๆ ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือม้านะครับ horse ก็เป็นเป็นม้าป่านะครับ เจ้าตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าสิงโต lion สิงโตเจ้าป่านะครับ นี่สวยเลย ก็บรรยากาศดีมากนะครับ ริมทะเล ก็พาของเล่นมาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ ตัวต่อไปก่อนนะครับ ก็ยีราฟนะครับเจ้าตัวนี้ยีราฟ ก็สัตว์แอฟริกาอีกตัวหนึ่ง นี่ได้มาทั้งหมด ห้า ตัวแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีก สาม ตัวด้วยกัน เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้ากระต่ายนั่นเอง Rabbit ก็เจ้าตัวนี้มีอยู่ทุกพื้นที่เกือบทุกพื้นที่ทั่วโลกเลยนะครับ เจ้ากระต่ายแต่ว่าสายพันธุ์มันก็จะแตกต่างกันไปอีก เจ้าตัวนี้นะครับ กอริลลา กอริลลานั่นเองนะครับ ก็ถิ่นฐานของมันก็อยู่แอฟริกาที่เดียวนะครับ เจ้าตัวนี้ นอกเหนือจากนั้นก็คงอยู่ในสวนสัตว์ทั่วโลก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เจ้าตัวนี้หมีขาวนะครับ หรือหมีขั้วโลกนั่นเอง Polar bear นี่ก็ครบกันไปแล้วนะครับ แปด ตัว ก็ได้รู้จักสัตว์กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยครับ